โอเคสวัสดีกันด้วยผมบีจะมาจัดอันดับสิบอันดับรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งเร็วที่สุดก็วิ่งชิวเกินไปนะครับอ่าฮะซึ่งจะมีรถไฟขบวนไหนนะครับก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยอันดับที่สิบ ที เอช เอส อาร์ เซเว่น ฮันเดรด ที จากประเทศไต้หวันความเร็วนะครับสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถไฟหัวกระสุนจากประเทศไต้หวันที่วิ่งแหวกอากาศด้วยความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเส้นทางจากไทเปถึงนครเกาสยงเมืองท่าใหญ่เป็นอันดับสองของไต้หวันภายในเวลาเก้าสิบนาทีมีตู้โบกี้จำนวนสามสิบขบวนทุนกองสร้างนะครับ สามจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สำหรับโปรเจกต์นี้อันดับที่เก้า อี ที อาร์ Frecciarossa จากประเทศอิตาลีความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถไฟขบวนสีแดงจากกรุงโรมมิลานในระยะทางสี่ร้อยหกสิบกิโลเมตรใช้เวลารวมทั้งสองชั่วโมงสี่สิบนาทีบรรทุกผู้โดยสารได้ทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบคนในแต่ละโบกี้จะมีเครื่องควบคุมอากาศระดับอัจฉริยะมีที่นั่งแบ่งเป็นหลายราคาแล้วแต่ความสะดวกสบายของผู้โดยสารอันดับที่แปด ที จี วี Double Decker จากประเทศฝรั่งเศสความเร็วนับสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถไฟความเร็วสูงสองชั้นบรรจุผู้โดยสารได้กว่าห้าร้อยคนวิ่งผ่านเมืองต่างๆมากกว่าสองร้อยสามสิบแห่งเป็นรถไฟสายเก่าที่ถูกบูรณะปรับปรุงให้มีความเร็วชิวอันดับที่เจ็ด Alstom Euroduplex จากประเทศฝรั่งเศสความเร็วสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถไฟความเร็วสูงสองชั้นทุนสร้าง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านยูโรสร้างจากวัสดุเบากว่าเหล็กลู่ลมดีกว่าทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายค่าโดยสารอันดับที่หกชินคันเซ็นฮายาบุสะจากประเทศญี่ปุ่นความเร็วสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถไฟสายชินคันเซ็นจากประเทศญี่ปุ่นที่มีความเร็วมากที่สุดสามารถทำความเร็วได้ถึงถึงสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เพื่อปลอดภัยผู้โดยสารจะได้สัมผัสขุมพลังของเจ้าหัวเป็ดเขียวนี้เพียงสามร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนอกจากเรื่องความเร็วแล้วเจ้าเป็ดเขียวนี้ยังสร้างความภูมิใจให้กับคนญี่ปุ่นด้วยประวัติตัวเลขความผิดพลาดอุบัติเหตุแทบจะเป็นศูนย์เลยอันดับที่ห้า Talgo สามร้อยสิบห้า จากประเทศสเปนความเร็วนะครับสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถไฟความเร็วสูงจากเมืองเมดิกบาร์เซโลนารูปทรงปากเป็ดแต่ละโบกี้จะมีที่นั่งที่ราคาที่แตกต่างกันออกไปทั้งชั้นประหยัดชั้นธุรกิจชั้นเลิศหรูไฮคลาสภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนั่งได้ไม่มีเบื่อนั่งเพลินๆอันดับที่สี่ Siemens Velaro อี เอ วี เอส หนึ่งร้อยสาม จากประเทศสเปนความเร็วนะครับสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหนึ่งในรถไฟความเร็วสูงที่มีความเร็วมากที่สุดในโลกขบวนสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดเกือบสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งระหว่างมาดริดบาร์เซโลนารวมระยะทางทั้งหมด ห้าร้อยสี่ กิโลเมตรภายในเวลา สองชั่วโมง สามสิบ นาทีบรรจุคนได้ สี่ร้อย กว่าคนตลอดการเดินทาง อันดับที่สาม เอ จี วี Italo จากประเทศอิตาลี ความเร็ว สามร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟความเร็วสูงสีแดงจี๊ดจ๊าดจากอิตาลีที่วิ่งผ่านเมืองใหญ่ๆกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เป็นรถไฟฟ้าขบวนแรกๆที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ แถมอำนวยความสะดวกแก่ชาวอิตาลีมาแล้วเป็นระยะเวลาหลายปี อันดับที่สอง Harmonic สามร้อยแปดสิบ เอ จากประเทศจีน ความเร็วนะครับ สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟที่มีความเร็วสูงในโลกเป็นอันดับสองตกเป็นของจีน ด้วยความเร็วสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งข้ามเมืองใหญ่จากเซี่ยงไฮ้ถึงเมืองปักกิ่งบรรจุคนได้ถึง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน ลองคิดเล่นๆ ตีตั๋วนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปมาเลเซียจะใช้เวลาข้ามประเทศเพียง สาม ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง ชางไฮแม็กลี่จากประเทศจีน ความเร็วนะครับ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นรถไฟที่มีความเร็วสูงสุดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ อ่าฮะ ก็ยังคงเป็นของประเทศจีนเหมือนเดิมเช่นเคยนะ โดยความเร็วจากพลังแม่เหล็กที่พาขบวนวิ่งลอยเหนือรางด้วยพลังงานแม่เหล็กที่ความเร็วสูงสุดถึง สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว เทียบได้ๆว่าเราสามารถเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงในพริบตาเดียวจริงๆ โอเคก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วครับ โอเค ถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้คลิปต่อไป ส่วนนี้ไปแล้วเลยครับ เย้